ปึ๊บว้าวเด็กๆสวัสดีครับเด็กๆครับวันนี้พบกับ kruvit อีกแล้วนะครับวันนี้ kruvit มาในรูปแบบของนักสำรวจนะครับเด็กๆอ่าเด็กๆเป็นไงบ้างครับอาทิตย์ก่อนเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับประสาทสัมผัสไปใช่ไหมครับเด็กๆอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตนะครับเด็กๆอ่าก็คือในโลกใบนี้นะครับเด็กๆมีสิ่งต่างๆอยู่มากมายเลยนะครับเด็กๆแต่เราเนี่ยสามารถแบ่งสิ่งต่างๆนี้ได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือสิ่งมีชีวิตนะครับกับสิ่งไม่มีชีวิตนะครับเด็กวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกันก่อนนะครับเด็กพร้อมยังครับเด็กพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเด็กครับเราสามารถแบ่งสิ่งมีชีวิตนะครับเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับได้แก่หนึ่งเลยนะครับเด็กก็คือคนนั่นเองนะครับเด็กคนเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับสองก็คือสัตว์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำหรือว่าสัตว์ปีกนะครับก็จะเป็นพวกสุนัขใช่ไหมครับไก่ นกหรือว่าปลาต่างๆนะครับก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะครับเด็กแล้วก็อีกข้อนึงนะครับเด็กๆก็คือพืชนั่นเองนะครับเราสามารถแบ่งสิ่งมีชีวิตนะครับเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือคน สัตว์แล้วก็พืชนั่นเองนะครับเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลักษณะเฉพาะของสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างนะครับเด็กๆครับคุณสมบัติอย่างแรกนะครับของสิ่งมีชีวิตเลยนะครับก็คือการกินอาหารนะครับเด็กแน่นอนเลยครับเด็กสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะต้องมีการกินอาหารนะครับเพื่อที่จะนำอาหารเนี่ยไปเป็นพลังงานใช่ไหมครับเด็กๆแล้วก็เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายนะครับให้มีการเจริญเติบโตนะครับอ่าเอาพลังงานไปใช้ทำอะไรบ้างนะครับใช้ในการเดินการวิ่งการกระโดดนะครับหรือว่าการใช้ทำกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าการเล่นกับเพื่อนเพื่อนใช่ไหมเล่นกับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าใช้ในการทำสิ่งต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเลยจะต้องมีการกินอาหารนะครับเด็กๆครับการกินอาหารก็เราก็ต้องเลือกด้วยนะครับเด็กว่าต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับและครบห้าหมู่นะครับเด็กคุณสมบัติเฉพาะข้อที่สองนะครับก็คือการเจริญเติบโตนะครับเด็กนี่เด็กๆเห็นไหมครับเด็กๆนี่รูปของkruvitเห็นไหมครับการเจริญเติบโตนะครับการที่เราทานอาหารเข้าไปใช่ไหมครับเด็กๆร่างกายของเราได้รับสารอาหารปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตอาจจะเริ่มจากวัยทารกใช่ไหมครับเด็กแล้วก็เริ่มหัดเดินเอ้ยหัดยืนหัดเดินแล้วก็เป็นเด็กเล็กเด็กโตเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับเด็กนี่ก็จะมีการเจริญเติบโตนะครับใครที่ทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างที่kruvitบอกมานะครับทานเนื้อนมไข่ทานผักผลไม้นะครับดื่มน้ำเยอะๆนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับก็จะมีร่างกายที่ สูงแล้วก็แข็งแรงนะครับส่วนใครที่ไม่ค่อยทานผักทานผลไม้นะครับอาจจะตัวเล็กใช่ไหมครับเด็กแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะ ครับอ่านี่เป็นการเจริญเติบโตของคนใช่ไหมครับเด็กพืชก็เหมือนกันนะครับเด็กพืชก็มีการเจริญเติบโตเหมือนนี่เลยเห็นไหมครับเด็กนี่จากเริ่มจากเมล็ดก่อนใช่ไหมครับเด็กก็ค่อยๆโตขึ้นกลายเป็นพืชนะครับอาจจะดูจากส่วนสูงนะครับเด็กอาจจะดูจากขนาดของใบใช่ไหมครับเด็กที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น นะครับคุณสมบัติข้อที่สามนะครับของสิ่งมีชีวิตก็คือ ต้องมีการขับถ่ายนะครับเด็กสิ่งมีชีวิตต้องมีการขับถ่ายเมื่อเราทานอาหารเข้าไปใช่ไหมครับเด็กร่างกายก็จะดูดเอาสิ่งที่มีประโยชน์เข้าไปนะครับเด็กอย่างเช่นสารอาหารต่างๆนะครับพวกสิ่งไม่มีประโยชน์นะครับหรือว่าพวกกากใยเนี่ยก็จะถูกขับถ่ายออกมาในรูปแบบของอุจจาระนี่ <laughs> เป็นไงครับเด็กอุจจาระเป็นไงครับเด็กเหม็นใช่ไหมครับเด็กอุจจาระก็จะมีกลิ่นเหม็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นของเสียใช่ไหมครับ ไม่เฉพาะในรูปแบบของอุจจาระนะครับเด็กอาจจะ ขับของเสียมาในรูปแบบของปัสสาวะนะครับเหงื่อก็เหมือนกันนะครับเด็ก สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการขับถ่ายนะครับข้อที่สี่นะครับเด็กสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการ อะไรครับเด็ก <laughs> อ่าสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการเคลื่อนที่นะครับเด็กสิ่งมีชีวิตสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ไม่ว่าเราจะเคลื่อนที่โดยการ เดินใช่ไหมครับหรือว่าอะไรครับเด็ก วิ่งนะครับวิ่งหรือว่าอะไรครับเด็กอ่ากระโดดใช่ไหมครับเด็กสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการเคลื่อนที่สัตว์ก็เหมือนกันนะครับก็มีการเคลื่อนที่เหมือนกันนะครับหรือว่าพืชบางชนิดก็มีการเคลื่อนที่นะครับอย่างเช่นพวก พืชบางชนิดมันจะมีการพันนะครับเด็กพันไปกับพวกรั้วนะแล้วก็พันไปกับต้นไม้ที่มันใหญ่ๆนะครับคุณสมบัติข้อที่ห้านี่คุณสมบัตินี้ก็คือการ การอะไรครับเด็กการหายใจนั่นเองนะครับเด็กสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการหายใจนะครับเด็กอ่าเพื่อเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไป อ่าใครที่หายใจบ่อยๆใช่ไหมครับเด็กๆฝึกการหายใจนะครับอ่าวิธีง่ายๆเลยนะครับในการฝึกการหายใจนะครับก็คือเราเวลาที่เราหายใจเข้าใช่ไหมครับท้องเราต้องพองๆอ่าเวลาหายใจออกท้องเราต้องแฟบๆ นี่สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการหายใจคุณคุณลักษณะเฉพาะอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือสิ่งมีชีวิตนะครับจะต้องมีลูกมีหลานได้นะครับก็อย่างเช่นถ้าคนนะครับเด็กก็สามารถที่จะมีลูกได้ใช่ไหมครับก็เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่มีเด็กๆใช่ไหมครับเด็กๆถ้าเป็นสัตว์ก็เหมือนกับลูกสุนัขใช่ไหมครับมีสุนัขก็มีลูกสุนัขนะครับเด็กๆแล้วก็ถ้าเป็นพืชก็จะมีการขยายพันธุ์ อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับเด็กๆ ครับ ต่อมานะครับลักษณะเฉพาะของสิ่งมีชีวิตนะครับก็คือสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้นะครับเด็กตอบสนองต่อสิ่งเร้ายังไงนะอ่าเราไปดูที่คนก่อนนะครับเด็กๆอ่าคนนะครับเด็กๆเด็กๆดูนะครับ คนนะครับก็จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าสมมุติว่าอ่าkruvitเดินออกไปนอกบ้านแล้วก็เจอ แดดร้อนมากเลยครับเด็กๆการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของkruvitก็คือ เอามือขึ้นมาบังแดดใช่ไหมครับเด็กเอามือขึ้นมาบังแดดแล้วก็หรือว่าร่างกายก็จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าก็คือจะมีเหงื่อออก ใช่ไหมครับเด็กมันมีเหงื่อออกนี่เหงื่อออกนะครับส่วนสัตว์นะครับก็อย่างเช่นไก่ใช่ไหมครับเด็กไก่เนี่ยพอได้รับแสงแสงยามเช้าครับเช้าๆเลยนะครับเด็กแสงอารุณเลยไก่ก็จะทำไงครับเด็ก มันก็จะขันใช่ไหมครับเด็กมันก็ขันอ้ออ้อ มันก็จะขันเพื่อต้อนรับยามเช้าของเรานะครับหรือว่าเป็นสุนัขสุนัขก็เหมือนกันนะครับมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเมื่อมันร้อนใช่ไหมเด็กมันจะไม่เหมือนกับ กับคนนะครับเด็กเมื่อมันร้อนเนี่ยมันจะแลบลิ้นนะครับเด็กเพื่อเป็นการระบายความร้อนนะครับหรือว่าสัตว์เอ้ยขอโทษครับพืชนะพืชพืชก็มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าก็คืออ่ายกตัวอย่างเช่นต้นนี้นะครับเด็กก็คือต้นไมยราบนะครับเด็กหลายคนอาจจะรู้จักใครที่เคยไปเที่ยวเล่นตามสวนสุขภาพหรือว่าสวนชาน้ำมันใช่ไหมครับก็จะเคยเจอต้นนี้นะต้นไมยราบต้นไมยราบเนี่ยจะตอบสนองต่อการสัมผัสนะครับเมื่อเราเอามือไปแตะที่ต้นไมยราบนะครับต้นไมยราบมันจะค่อยๆหุบใบลงนะครับเด็ก ค่อยๆหุบใบลงนี่ก็เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้า นะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับเด็กๆสิ่งมีชีวิตนะครับจะมีคุณสมบัติลักษณะพิเศษนะครับหนึ่งเลยก็คือมีการกินอาหารนะครับเด็กสองมีการเจริญเติบโตสามมีการขับถ่ายสี่มีการเคลื่อนที่นะครับห้าสามารถหายใจได้หกสามารถมีลูกมีหลานได้แล้วก็เจ็ดนะครับสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้นะครับถ้ามีครบ เจ็ดข้อนี้นะครับเด็กๆก็เด็กๆก็สามารถสรุปได้เลยว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับเด็กๆนะเป็นไงบ้างครับเด็กสามารถที่จะแบ่งแยกได้หรือยังครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งมีชีวิตได้หรือยังครับถ้าใครยังไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับครูจะมาสอน ว่าสิ่งไหนนะครับเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ
ช่วงเกมตอบคำถามนะครับ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเด็กๆมาลองตอบคำถามkruvitดูนะครับ พร้อมหรือยังครับเด็กๆอ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับเด็กๆkruvitจะมีรูปให้เด็กๆดูนะครับเด็กๆเด็กๆตอบkruvitนะครับว่ารูปที่เด็กๆเห็นนั้นนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ ถ้ารูปนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเด็กๆก็ชูยอดเยี่ยมเลยนะครับเด็กๆอ่าถ้าใครคิดว่ารูปที่ที่เด็กๆเห็นนะครับ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับเด็กๆก็ทำยอดแย่นะครับเด็กๆพร้อมหรือยังครับข้อที่หนึ่งรูปจะมาแล้วนะพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ นี่รูปที่หนึ่งเป็นรูปของพี่ยีราฟของเรานั่นเองเห็นไหมครับเด็กๆพี่ยีราฟ นี่เดี๋ยวเอาอาหารให้พี่ยีราฟกินก่อนพี่ยีราฟกินอะไรครับเด็กๆใบไม้ใช่ไหมครับเด็กๆนี่ใบไม้ <laughs> เอาใบไม้ให้เด็กๆกินให้ยีราฟกินก่อนนะครับอ่าเด็กๆคิดว่าพี่ยีราฟของเราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตครับเด็กๆติ๊กตอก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 อ่า คำตอบก็คือ เป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับเด็กๆนี่ใครตอบถูกบ้างครับ ข้อต่อไปนะครับเด็กๆข้อ ต่อไปเป็น โอ้ซิ่งมาเลยครับเด็กคือเรือนั่นเองนะครับเรือของเรา นี่เดี๋ยวคุยเติมควันเทอร์โบให้ นี่เรือเด็กๆคิดว่าเรือเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตครับเด็กๆติ๊กตอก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  เด็กๆถูกต้องครับเด็กๆเรือเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับเด็กๆเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับข้อต่อไปนะครับเด็กๆข้อนี้ อ่า เด็กๆหลายคนน่าจะรู้จักพี่คนนี้นะครับเด็กพร้อมแล้วไปดูกัน นี่ใครครับเด็กๆใครครับพี่คนนี้ พี่คนนี้ก็คือพี่เก๋ไก๋สไลเดอร์ของเรานั่นเองนะครับเป็น อ่าเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆเลยใช่ไหมครับเด็กๆคิดว่าพี่เก๋ไก๋เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตครับ ติ๊กตัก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  อ่าถูกต้องครับเด็กๆพี่เก๋ไก๋เป็นคนใช่ไหมครับเด็กๆคนเป็นสิ่ง มีชีวิตนั่นเองนะครับเด็กๆข้อต่อไป รูปต่อมานะครับอ่าเป็นรูปของอะไรครับเด็กๆอ่า ต่อมาเป็นรูปของดินสอใช่ไหมครับเด็กๆรูปดินสอเด็กๆคิดว่าดินสอสีเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตครับ แน่นอนเลยครับเด็กๆดินสอสีเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับเด็กๆครับ ข้อต่อมานะครับเด็ก ข้อสุดท้ายแล้วนะครับเด็กๆข้อสุดท้ายแล้ว ตริ้งโอ้โหเด้งดึงดึงดึงเลยอ่าหลายคนเคยเล่นใช่ไหมครับนั่นก็คือลูกบอลยางนะครับเด็กเด็กๆคิดว่าลูกบอลยางเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตครับ แน่นอนครับเด็กๆลูกบอลยางเป็นสิ่ง ไม่มีชีวิตนะครับเด็กๆอ่า เป็นไงบ้างครับเด็กใครตอบถูกทุกข้อบ้างครับเด็กใครตอบถูกทุกข้อแสดงว่าเด็กเก่งมากๆเลยนะครับใครที่ตอบผิดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเด็กๆครับ ครับเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของใบงานกันเลยนะครับเด็กๆครับเรามาดูส่วนของใบงานกันนะครับเด็กๆใบงานอาทิตย์นี้จะเป็นใบงานของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะครับเด็กๆใบงานของเด็กง่ายมากเลยนะครับเด็กๆอ่าก็คือให้นักเรียนระบายสีสิ่งมีชีวิตให้สวยงามอ่าคุยมีรูปให้เด็กๆอยู่ในกรอบสีหลายๆสีเลยใช่ไหมครับเด็กๆให้เด็กๆเนี่ยระบายสีสิ่งมีชีวิตนะครับเด็กๆเด็กๆคิดว่าอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตบ้างอ่าเดี๋ยวคุยขยายรูปให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงเด็กๆจะได้เห็นชัดๆอ่าแบบนี้นะครับเด็กๆเด็กคิดว่าโบเป็นสิ่งมีชีวิตไหมครับ อ่าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เราก็ไม่ต้องระบายดาวเป็นสิ่งมีชีวิตไหมไม่ใช่หมูพี่หมูอ่าพี่หมูเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับเราก็อาจจะระบายพี่หมูคุยไม่มีสีชมพูครับเด็กอ่าคุยขอใช้เป็น สีน้ำตาลแล้วกันนะครับเด็กอ่าเด็กๆระบายให้สวยๆกว่าคุยนะครับเด็กๆคุยระบายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่เด็กๆก็ระบายสีที่พี่หมูนะครับกุ้งเป็นสิ่งมีชีวิตไหมครับเด็กๆอ่าเป็นสิ่งมีชีวิตเราก็ ระบายสีกุ้งด้วยคุยระบายไม่ค่อยสวยนะครับ นี่ระบายสีกบกบแล้วครับกบกบเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับก็ระบายสีกบด้วยกระเป๋าใช่ไหมไม่ใช่กรรไกรใช่ไหมไม่ใช่ก้อนเมฆใช่ไหมไม่ใช่นะครับเด็กๆอ่าส่วนข้างล่างนี้เด็กๆไปลองคิดเองนะครับkruvitไม่บอกแล้วเด็กๆลองฝึกทำเองนะครับเด็กระบายสีให้สวยๆเลยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเด็กๆไว้แค่นี้ครับเด็กๆบ๊ายบาย